กวนครับผม อันนี้กำลังตากไม้ครับผม นี่กำลังตากไม้ โอ้สีงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บบักม่วงครับ อ่ะไปเที่ยวเร็ว พูดไปเข้าไปไป
ได้ไม่ได้มา
นี่ครับ แต่สมัยเป็นเล็กน้อยๆนี่ ญาติกันนี่ยัง
เนี่ยบุยบุญ
ยังมุดไปไส
นี่
ครับ สุโม่อันยังสุโม่ สุโม่เก็บง่วงบ่สุโม่
我的的我。
ม่วงสุกครับ แบบหลายเลย นี่ครับ อันนี้เป็นบักม่วง บักม่วงกระสอครับบักม่วงสุกหน่อยบักม่วงหน่อยบ้านเฮานี่ครับบักม่วงกระสอ อันนี้เป็นบักม่วงไข่ครับตัวนี้สีหอมครับ หอมแห้งเลยนี่ครับ ขนาด ม้อนได้ปาดนี่ครับสุกแล้วก็ยังหอมครับอันนี้เอาไปเฮ็ดบักม่วงกวนครับผม เอาไปเฮ็ดบักม่วงกวน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หม่องเพิ่นเฮ็ดบักม่วงกวนเพิ่นไว้ นี่ครับ มาฮอดแล้วครับอันนี้หม่องเพิ่นตากบักม่วงกวนครับผม อันนี้กำลังตากไม้ครับผมนี่กำลังตากไม้ โอ้สีงามครับ นี่ครับ สีงาม กรรมวิธีเพิ่นกับ ปาดเอาเนื้อม่วงนี่แหละครับแล้วก็มาคั่นเอามาต้มครับให้มันสุก ต้มให้มันสุกกวนให้มันแตกครับให้มันละเอียดครับผมเราจะมาตากใส่แผ่นแบบนี้ครับ ตากให้มันเป็นแผ่นนี่ครับ นี่อันนี้ คือขั้นตอนที่แห้งแล้วนี่ครับอันนี้ใกล้จะได้เก็บแล้วครับนี่ ตัวนี้แต่ตัวนี้นี่หนากำลังตากครับผม กำลังตากครับผมมัน นี่ครับ หวานเลยครับนี่ ผู้เฒ่าสมัยตะกี้ผมก็เอามาบายเขาแล้วครับกินบายเขานี่ครับ ม่วงกวน